ดีครับ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อ่า ไปดูคลิปเต็มแล้วครับ ตายบ่อยมากครับ อ่า อยากให้เล่น Blox Fruits บ้างครับ จัดให้ นี่ผมขอฝั่งทหารเรือแล้วกัน เพราะชอบ เราต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ มันรวยหน่อยนะทุกคน เพราะว่าผม นี่ทุกคนผมเปลี่ยนรหัสเก่าไม่ รหัสใหม่แล้วนะ ทุกคนน่าจะคิดถึงผม อืม ขอรับ quest ก่อน ตีกับไอ้โจรจอมโจรห้าตัวนี่ผมจะทำถึง อี พี ห้าสิบนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะ มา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  มาเลย อ้าวค่ะ เลือกผิด เอา มา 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 อืมจะมา เฮ้ยมาดิ เลือดยังอยู่นะ มาผมรวยหน่อยนะเพราะว่าผมโหด อืมผม ผมโดนแฮก ผมต้องดูมาสร้างอีกทีหนึ่ง ไม่ดีกดกันกดเล่น กดกันไม่ได้ อืมกดอะไร นี่รีวิวหาแล้วอัพก่อน ขอ อัพ พ่อคนนี้พอ โอเคไปรับเควสต่อ เฮ้ย ใช้ผลเหรอวะ ผลมืดเหรอ ผลมืด ใช่ไหมเออผลมืด ผลยางมาตอย ไปรับ quest ตีกันต่อ วิขอโทษ อืม โอ้ เลเวลหกแล้ว อัพก่อน อีกตัวหนึ่งอ่ะ อ่านี่แหละ มาหนึ่งตัว โอเค เวลขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะไป อัพเพชรก่อนนะ เพราะว่าเวลผมยังไม่เวลสิบ ผมฟาร์มต่อ ผมจะฟาร์มถึงแค่ เกาะ เกาะบาร์กี้นะ แล้วผมก็ปิดคลิปเลย โอเคนะ อืม รับตี รับตี เอ้ย มันรวนหน่อยนะ เพราะว่าผมเพิ่งสร้างไอดี มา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 กี่ตัวเนี่ยสี่ตัวเอง ได้สักทุกทุกทีนะ เราก็ตัวดีจัง อืม พูดไปแล้ว ห้าดี แบบนึงขออัพโทรศัพท์ก่อน อันนี้เวลเท่าไหร่วะ ไม่รู้เลยว่าอันนี้มันเวลเท่าไหร่ เออผมต้องมาอัดคลิป นี่ตีเต่าเลย ไปเลย เฮ้ยเวลเก้าเองเฮ้ยเวลเก้าเองคิดว่าเวลเก้า ก็ ไอ้ไอหมอนั่นมันคือใครอ่ะผมไม่รู้มันเลเวลเท่าไหร่ ไป อืมนี่นะ นี่ ขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจโดนในนั่นแย่งเองงั้นมาแย่งไอ้นี่ดี อันอะไรบ้าง เดี๋ยวเขาก็ตบมึงหรอก ไอ้ห่า มาแย่งเฉย เอี้ย อัด ไอ ไอ นาย ไปมากันต่อฟังกันต่อชิวๆสบาย อืมหนึ่งบวกหนึ่งได้ ได้สิบเอ็ด เหลืออีกหนึ่งตัว อ่า ความตั้งใจแบบเดียวฉันที่เรา โอเคเวลสิบแล้ว กับค่าเรือเพราะว่า ตู่จะตาย ไป ผมว่าน้ำไม่ผมว่ายน้ำเอเชียขึ้นเรือไปดีกว่า ตูขี้เกียจ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันร้อนเนี่ย ไปไปไป go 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 อันนี้ผมเล่นครั้งแรกเลยนะ อ่า อืม เร็วเร็วอยากได้ผล ถ้าผลเกิดถ้าเป็นผลมังกรนี่โอ้กินไปตั้งนานไม่งานก็กิน ถ้าเป็นผลน้ำแข็งนี่โอ้ พอได้ เอาไปฟาร์มเล่น อืมนะ นะ ก็อาจจะเลี้ยวไปไหนเลี้ยวทางนู้น อืม อืม พอไป ผมยังไม่มีผลนะ ดูข้างล่างดิ อืม มีผลเกินไหม ถ้ามีผลบักกี้ ไม่งั้นก็ผลอะไรก็ได้ ถ้ามันเกิดอยู่ก็ขอ มีผลน้ำแข็งไหม ไม่มี จบเลยชีวิต ดู อืมอืม อืมอืม ไปฟาร์มกันต่อ เฮ้ยได้ยินเสียงไอ้ ที่ เราอันนี้กันอยู่อะ โอ้ย โอ้ย กูลิงอีจัง ลิงจังกูกูกูชาชาลีจังกู ลิงจังกู แค่นี้แหละบ่อยๆ